สวัสดีครับพี่น้องชาววัว เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าวัวสเปคกันมาบ้างแล้วนะครับ เวลาที่เราได้ยินนายฮ้อยนายห้างเขาคุยกันนะครับ หรือว่าเวลาที่เราดู YouTube นี่นะครับ วัวสเปคคืออะไร วัวสเปคก็คือวัวที่มีคุณลักษณะคุณสมบัติตามที่นายฮ้อยนายห้างเขาหากันนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนเลี้ยงวัวเพื่อขายให้นายฮ้อยนายห้างนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้ว่า นายฮ้อยนายห้างเนี่ยเขาต้องการวัวแบบไหนนะครับ เขามีสเปควัวแบบไหนนะครับ เราถึงจะขายวัวได้และก็ขายได้ราคาดีด้วยนะครับ ค่านิยมในการเลี้ยงวัวของเกษตรกรในบ้านเรานะครับ ก็คือชอบเลี้ยงวัวตัวใหญ่ตัวสูง กระดูกใหญ่ขาใหญ่หนังหนา ยิ่งสีแดงยิ่งดีนะครับ ค่านิยมเหล่านี้เนี่ยนะครับมันทำให้เกษตรกรมุ่งพัฒนาวัวของตัวเองเนี่ยนะครับ ให้มีตัวใหญ่ขึ้น กระดูกใหญ่ขึ้น ขาใหญ่ตัวสูง หนังหนานะครับ แล้วก็มีสีแดงนะครับ อย่างที่พูดว่าจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนนะครับ แต่เมื่อเกษตรกรส่วนใหญ่ เกือบทั้งหมดทั้งประเทศนะครับ ต่างพากันไปเลี้ยง วัวใหญ่กันนะครับ กลับกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยวัวใหญ่มันล้นตลาดครับ ส่งผลให้ราคาวัวเนี่ยตกต่ำอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องที่ว่าสเปควัวหรือว่าคุณลักษณะของวัวที่พ่อค้าหรือว่านายฮ้อยนายห้างเขาต้องการนี่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ โดยผมนี่จะแบ่ง พ่อค้าหรือนายฮ้อยนายห้างออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มนายห้างในประเทศนะครับ นายห้างรายใหญ่ที่สุดนะครับที่มาหาซื้อวัวแถวพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ก็คือนายห้างจากเพชรบุรีนะครับ และก็มีอีกจำนวนหนึ่งก็คือมาจากชลบุรีนะครับชลบุรีนี่อาจจะมีมาไม่บ่อยนักนะครับจำนวนผู้ซื้ออาจจะไม่มากนะครับ แต่ก็มีมาเป็นครั้งคราวเหมือนกัน และก็ซื้อจำนวนค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ วัวที่นายห้างเพชรบุรีเขาหาซื้อกันนะครับ ก็คือวัวปีและวัวโครง วัวปีคือวัวที่ มีอายุตั้งแต่หย่านมไปจนถึงปีกว่าๆปีต้นๆนะครับ ส่วนวัวโครงก็คือวัวที่มีอายุและโครงสร้างพร้อมสำหรับการเข้าขุนแล้วนะครับ โดยมีอายุตั้งแต่ 18 เดือนขึ้นไป หรือว่าผลัดฟันแล้วอย่างน้อย1คู่นะครับ นายฮ้อยเพชรบุรีจะหาซื้อวัวตัวผู้เป็นหลักนะครับ จังหวัดเพชรบุรีเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงวัวขุนเนื้อแดงใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ หลายอำเภอหลายตำบลในเขตจังหวัดเพชรบุรีนี่นะครับ เลี้ยงวัวขุนกันแทบจะทุกบ้านเลยครับ บ้านละ 30-40 ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ รวมไปถึงรายใหญ่ก็อาจจะมีหลายพันตัวเลยทีเดียวนะครับ 3-4 พันตัว โดย สายพันธุ์วัวที่นายห้างเพชรบุรีเขาหากันก็คือ จะเป็นวัวไทยวัวลูกผสมบราหมันนะครับ และก็จะมีวัวลูกผสมชาโรเล่บ้างเล็กน้อยนะครับ ขนาดของวัวที่เขาหาซื้อกันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ โดยจะมีขนาดตั้งแต่ 300 ถึง 500 กิโลกรัมนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่เกิน 500 กิโลกรัม ที่จังหวัดเพชรบุรีเขาจะขุนวัวเนื้อแดง กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ วัวเนื้อแดงส่งเข้าเขียงนะครับ โดยถ้าเป็นวัวที่ใช้สำหรับ ส่งเข้าเขียงนะครับ ก็จะใช้วัวตัวไม่ใหญ่มากนะครับ 300 400 กิโลกรัมนะครับ เต็มที่ก็คือ 500 กิโลกรัมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าวัวเนื้อแดงวัวขึ้นเขียงนะครับ จะ ต้องการความสดนะครับ วัวจะต้องสดใหม่ทุกวันถึงจะขายดีนะครับ ถ้ามีการข้ามคืนเนี่ยเนื้อจะไม่สดจะขายไม่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยวัวตัวเล็กเนี่ยก็ จะมีเนื้อน้อยก็จะขายหมดเร็วนะครับ มันสามารถทำเนื้อสดๆใหม่ๆได้ทุกวัน แต่ถ้าเป็นวัวตัวใหญ่เนี่ยถ้าขายไม่หมดแล้วจะต้องข้ามคืนนะครับ ซึ่งก็ทำให้คุณภาพลดลงขายยากขึ้นนะครับ ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีอย่างปัจจุบันนี้นะครับ การบริโภคลดลงเนี่ยความต้องการเนื้อตัวเล็กก็จะยิ่ง มากขึ้นนะครับ แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ขุนวัวเนื้อเพื่อที่จะป้อนเข้าตลาดลูกชิ้นนะครับ ทำลูกชิ้นเนื้อนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะไม่ต้องการความสดนะครับ ก็จะใช้วัวที่ตัวใหญ่นะครับ เท่าที่จะหาได้นะครับ 500 600 700 กิโลก็ใช้ได้นะครับ แต่ก็ ความต้องการของตลาดนี้ก็จะมีไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเนื้อขึ้นเขียงนั่นแหละครับ นายห้างชลบุรีก็จะหาวัวแม่โครงนะครับ วัวแม่โครงก็คือเป็นวัวตัวเมียนะครับ อาจจะเป็น วัวหมันหรือว่า วัวที่มีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ไม่สามารถให้ลูกได้แล้วนะครับ หรือว่าวัวที่มีอายุค่อนข้างมากแล้วให้ลูกไม่ดีแล้วนะครับ เกษตรกรต้องการขายทิ้งนะครับ ก็ พ่อค้าแถวชลบุรีก็จะนิยมซื้อวัวแม่โครงนะครับ เพื่อที่จะเอาไปขุนต่อแล้วก็ทำเนื้อนะครับ โดย ขนาดของวัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 300-400 กิโลกรัมนะครับ ความต้องการ ของประเทศที่ใช้ของการใช้วัวในประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ประมาณเดือนละ 100,000 ตัวนะครับ หรือว่าปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 1,200,000 ตัวนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสัก 1,500,000 ตัวนะครับ ในห้างกลุ่มที่ 2 ก็คือในห้างต่างประเทศนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วก็จะได้แก่เวียดนามนะครับ กัมพูชา แล้วก็มาเลเซียนะครับ นายห้างจากเวียดนามนั้นนะครับ เมื่อก่อนนะครับก่อนวิกฤตโควิด แล้วก็ก่อนที่จะมีการแบนเรื่องสารเร่งเนื้อแดงนะครับ จะนิยมมาหาซื้อวัวตัวผู้ขุนอ้วนนะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์ชาโรเล่แล้วก็จะเป็นวัวบรามันนะครับ ซึ่งจะใช้วัวตัวใหญ่นะครับ เวียดนามจะใช้วัวตัวใหญ่น้ำหนัก 500 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ แต่หลังจากที่โรคโควิด -19 ระบาดนะครับมีการปิดพรมแดนนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาก็จะมีปัญหาเรื่องของการตรวจพบสารเร่งเนื้อแดงนะครับทำให้เวียดนามเนี่ยระงับการนำเข้าวัวจากประเทศไทยนะครับ ก็ ทำให้ พ่อค้าวัวจากเวียดนามนี่นะครับไม่จับวัวอ้วนที่บ้านเราแล้วนะครับ เขาก็จะหันไปซื้อวัวจากตลาดนัดแทนนะครับโดยเน้นที่วัวที่อ้วนๆนะครับ ก็ตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้นะครับแต่ขอให้อ้วนนะครับซึ่งก็ตัวใหญ่เขาก็ซื้อนะครับ นายห้างจากกัมพูชาก็จะ มีลักษณะเหมือนกับนายห้างเวียดนามนะครับก็คือ ซื้อวัวอ้วนวัวเนื้อนะครับตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้นะครับโดยหาซื้อตามตลาดนะครับ ในขณะที่นายห้างจากมาเลเซียนะครับก็จะ หาซื้อวัวในลักษณะคล้ายคลึงกันกับนายห้างจากเพชรบุรีนะครับก็คือจะพวกเน้นพวกวัวไทยวัวลูกผสมบราหมันที่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ความต้องการของพ่อค้าจากต่างประเทศนะครับล่าสุดข้อมูลที่ผมดูข่าวจากไทย PBS นะครับก็คือเรามีการส่งออกวัวประมาณเดือนละ 10,000 ตัวนะครับหรือปีหนึ่งก็ประมาณ 120,000 ประมาณ 120,000 ตัวนะครับแต่ผมตีว่าให้เต็มที่เลยก็คือ 300,000 ตัวนะครับ โดยรวมเนี่ย ความต้องการใช้วัวนะครับในประเทศและก็ส่งออกของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 ถึง 1,800,000 ตัวนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับความต้องการวัวใหญ่จริงๆนี่นะครับวัวที่มีขนาดมากกว่า500กิโลกรัมนี่นะครับ ก็คือ พ่อค้าเวียดนามพ่อค้ากัมพูชานะครับซึ่งใช้วัว ไม่เกินปีละ 300,000 ตัวนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยประชากรวัวในบ้านเรานะครับปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ10ล้านตัวนะครับโดย10ล้านตัวเนี่ยผมจะแบ่งแยกว่าเป็นแม่พันธุ์สัก4ล้านตัวนะครับที่เหลืออีก6ล้านตัวก็คือเป็นลูกวัวนะครับอาจจะเป็นวัวตัวผู้อายุ1ปีถึงอายุ2ปีแล้วก็เตรียมซื้อเอามาขุนทำเป็นวัวเนื้อนะครับ เนื่องจากเรามีวัวแม่พันธุ์เนี่ยนะครับถึง4ล้านตัวนะครับซึ่งทุกปีแต่ละปีเนี่ยนะครับก็จะมีลูกวัวเกิดใหม่ไม่น้อยกว่า2ล้านตัวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวัวใหญ่นะครับ เพราะว่าเกษตรกรในบ้านเราเนี่ยนิยมเลี้ยงวัวใหญ่กันนะครับลูกวัวที่ออกมาก็จะเป็นวัวใหญ่กันซะมากนะครับในขณะที่ความต้องการวัวใหญ่ในบ้านเรานั้นมีน้อยมากนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยความต้องการวัวเล็กเนี่ย มีสูงนะครับ แล้วก็จะมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับทำให้กำลังซื้อลดลงนะครับการบริโภคลดลงนะครับคนซื้อวัวน้อยลงคนขายวัวก็จะต้อง ก็จะขายวัวได้น้อยลงนะครับก็จะใช้วัวตัวเล็กลงนะครับ เราถึงได้ยินข่าวว่ามีความพยายามในการขอนำเข้าวัวจากพม่ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมถึงว่าได้ยินข่าวอยู่เนืองๆว่ามีการลักลอบนำวัวพม่าเข้ามานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่ามันมีความต้องการวัวเล็กอยู่สูงนะครับ วัวพม่าก็คือวัวไทยนี่แหละครับสายพันธุ์เซบูเหมือนกันมีลักษณะคล้ายกันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเกษตรกรในบ้านเราเนี่ยไม่นิยมเลี้ยงวัวเล็กกันแล้วเลิกเลี้ยงวัวเล็กกันไปหมดแล้วนะครับเหลือจำนวนน้อยมากแต่ในขณะเดียวกันความต้องการวัวเล็กในบ้านเรานั้นยังมีอยู่สูงนะครับดังนั้นความต้องการในการนำเข้าวัว พม่าจึงยังมีอยู่แล้วก็ส่งผลให้มันมีความคุ้มค่าที่คนจะไปลักลอบนำเข้าวัวมานะครับ วัวใหญ่นี่นะครับนอกจากความต้องการของตลาดมีน้อยแล้วนะครับ การเลี้ยงต้นทุนในการเลี้ยงก็ยังสูงกว่าวัวตัวเล็กด้วยนะครับ วัวตัวใหญ่ก็ต้องการอาหารจำนวนมากตามไปด้วยนะครับ อย่างที่ทางกรมปศุสัตว์เขาแนะนำนะครับว่า วัวน้ำหนักเนี่ย วัวต้องการอาหารต้องการหญ้าสดเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า10%ของน้ำหนักตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าวัวหนัก300กิโลกรัมนะครับก็ต้องได้หญ้าสดไม่น้อยกว่า30กิโลกรัมนะครับถ้าวัวใหญ่น้ำหนัก500กิโลกรัมก็ต้องได้กินหญ้าสดไม่น้อยกว่า50กิโลกรัมต่อวันนะครับ หญ้ากระสอบหนึ่งนี่นะครับหนักประมาณ10กิโลกรัมนะครับเราก็ลองเทียบดูนะครับว่าอย่างถ้าเราเลี้ยงวัว300กิโลกรัมนะครับก็ต้องได้กินหญ้า อย่างน้อยวันละ3กระสอบแต่ถ้าวัว500กิโลกรัมเราก็ต้องใช้หญ้าถึง5กระสอบนะครับถ้า600กิโลกรัมก็6กระสอบนะครับลองคิดดูว่าการไปเกี่ยวหญ้า 5-6 กระสอบมาให้วัวกินทุกวันนี่นะครับมันเหนื่อยแค่ไหนนะครับนี่เรายังไม่ได้คิดถึงว่าเราจะต้องใช้พื้นที่มากมากขนาดไหนในการที่จะปลูกหญ้า จำนวนมากขนาดนั้นให้วัวกินนะครับ เราจึงเห็นเกษตรกรจำนวนมากนะครับที่ไปซื้อวัวใหญ่มาเลี้ยง แล้วก็ ไม่สามารถหาอาหารหาหญ้าให้วัวกินได้อย่างเพียงพอนะครับสุดท้ายวัวก็ผอมวัวก็ผอมในเมื่อวัวผอมวัวก็ไม่ให้ผลผลิตนะครับพอจะขายก็ราคาถูกนะครับเพราะว่ามีแต่โครงมีแต่กระดูกมีแต่หนังไม่มีเนื้อนะครับพ่อค้าเขาก็กดราคาเต็มที่นะครับจนสุดท้ายก็ต้องเลิกเลี้ยงกันไปนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับเกษตรกรที่เขาเลี้ยงวัวเล็กนะครับถึงแม้ว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่จำนวนไม่มากนะครับแต่เราก็จะเห็นได้ว่าเกษตรกรที่เขาเลี้ยงวัวเล็กนี่นะครับ เขาให้กินหญ้ากินฟางนิดๆหน่อยๆวัวเขาก็อ้วนแล้วนะครับวัวเขาก็แข็งแรงไม่เป็นโรคนะครับก็ยังให้ลูกทุกปีอยู่นะครับ ประเทศไทยของเรานะครับประสบปัญหาวัวราคาตกต่ำมาแล้วไม่น้อยกว่า3รอบนะครับและทุกรอบเราจะเห็นว่าเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเล็กน่ะจะรอดเสมอนะครับในขณะที่เกษตรกร ที่เลี้ยงวัวใหญ่ จะเลิกเลี้ยงกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงวัวมา 3 ปีนี่นะครับ ผมเลี้ยงวัวลูกผสมชาโรเล่ซึ่งเป็นวัวใหญ่ที่มีขนาดตัวประมาณสัก 400ถึง500 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เลี้ยงวัวไทยนะครับ ที่มีตัวประมาณสัก250 กิโลกรัมประมาณนี้นะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ผมพบว่าวัวไทยเนี่ยตลอดหน้าฝนที่ผ่านมานี่นะครับ จะอ้วนอยู่เสมอนะครับ ในขณะที่วัวชาโรเล่เนี่ย สภาพร่างกายของวัวเขาความอ้วนของเขาจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ต้องการอาหารจำนวนมากเลยทีเดียวเมื่อเทียบกันแล้วนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ